สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่างประเทศและการสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งทยเบอร์สุขุสุกคนเมื่อนี้เนาะมีเพศเพนเนึ่งองละออกมาเปิดเผยเนาะ,ะถึงเรื่องราวที่อยู่ในประเทศเานะลาวเนาะละออกมาเปิดเผยว่าการสำรวจผละเมืองและที่อยู่อาศัยข้งที่ห้านะต้องใช้งบประมาณอยู่3.7ล้านดลาอลลาโโร์เนะี่ยยังบ่พอเนาะ5จุด สองล้านดอลลาร์นะซึ่งเราก็ได้มีการเขียนบรรยายนะค่อยจะอ่านให้พวกแกวฟังด้วยนะท่านนางพรสลีนาะสุขสวัสดิ์หัวหน้าศูนย์สถิติแห่งชาติกระทรวงแผนการและการลงทุนรายงานต่อกองประสมนะระดมการมีส่วนร่วมในการสำรวจผลละเมืองนะและที่อยู่อาศัยทั่วประเทศครั้งที่ห้าปีสองพนหะวันที่แปดพฤศจิกนะ ส่งพันเาซีนี่ว่าเห็นไหมปัจจุบันโซปโปรเรายัางมีความต้องการในด้านทืนนฮอนนะเพื่อประกอบส่วนเข้าให้การจะตั้งปฏิบัติการสำรวจให้สำเน็จต,ตามวัตทุกประสงค์และระดับความคาดหมายที่กำหนดไว้ผลและเมืองโซปโปรเราจะมีการขยายตัวจาก7.4ล้านคนค่นะ ในปัจจุบันเป็น7จล้านหกแสนคนนะแปล้านหนึ่งแสนคนในปี2030นะซึ่งข้อมูลดังกล่าวนี้ต้องได้รับการยืนยันตืมจากการสำรวจครั้งนี้นะการสำรวจพลเมืองและที่ยัย่าศัยครั้งนี้นะจะเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการตีราคาสภาพการดำลงชีวิตทางด้านสังคมและเศรษฐกิจส่วนหนึ่ง ในสิบปีที่ผ่านมานะเพื่อฮับใส้ในการติดตามและประเมินการจะตั้งปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติครั้งที่หกและการกักเกี่ยมสร้างแผนพัฒนาครั้งที่สนีะ่และการก้าเกี่ยมสร้างแผนพัฒนาเศรษฐ,ฐกิจสังคมแห่งชาติครั้งที่ห้าทั้งเป็นการสร้างบทรายงานแห่งชาติแบบสมัครใจนะ VUNR นะของรัฐบาลรวมทั้งการติดตามเป้าหมายการพัฒนาแบบยืนยงและวิสัยทัศน์ฮอดปี2030อิงใส่ความจำเป็นดังกลาวเห็นความต้องการงบประมาณทั้งหมดสำรับการสำรวจแม่น4 5 0ตื้กิบนะฮูหรือประมาณ 6, 3, 7, าส3ล้านเจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐนะ USA เด้อนะ ควมต้องการดังกล่าวรัฐบาลเห็นได้ความสำคัญตัดสินใจเพิ่มงบประมาณจ้าง5 4, ล้านสแสนดอลลาร์สหรัฐเป็น8 2, ล้าน2แสนดอลลาร์สหรัฐกวมประมาณ45ของงบประมาณที่สามารถระดมได้ทั้งหมดนะมดในปัจจุบันถึงย่างใดก็ตามเทียบใส่ความต้องการทั้งหมดเห็นว่างบประมาณยังโบทันเพียงพอนะ ต้องได้ระดมตืมห้าล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐย้อนแนวนั้นกันสำรวจครั้งที่ห้านี่มีความสำคัญร้ายเพรานะจะเป็นพื้นฐานให้แก้การตีราคาผลสำล็จได้บางแผนพัฒนาเศรษฐกิจธธกสังคมแห่งซาดนะครั้งที่4ี่และครั้งที่ห้าก็คือการบรรลุการลุดพ้นจากประเทศร่อยพัฒนาและเป้า หมายพัฒนาแบบย่นยงปีสองพันสามสิบนะการฟำรวนมาต้องใช้งบประมาณแสนดอลลาร์สหรัฐพุนตีนะมันว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณนั้นนะเอางบประมาณนั้นนะไปส่้ยเหลือเด็กด้วยโอกาสสร้างหงห้ามรงเฮียนให้แถวบ้านนอกบ้านนามมันจึงยังมีประโยชน์หลายก่อนพวกแก้วเอางบประมาณเนี่ยนะเอาขึ้นมาในแถนบูพอยังบอกว่าขาดอีกห้าล้านสองแสน ดอลลา,าร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินกีบนี่จะบอกอื้อไปพุ่นบทนะเป็นยังคือต้องใส่งบประมาณนั้นการสำรวจผลละเมืองนะมันจําจเป็นต้องเอางบหลายปานั้นทุกบ้านมีนายบ้านนะเตะละบ้านมีนายบ้านมีหัวหน้าบ้านมีหัวหน้าหน่วยมันสิยากอย่างถามกมอดเงินหนึ่งคนนี่นะมีจากคนถามหัวหน้าน่วย เสร็จแล้วก็รวมกันให้แล้วก็เอาไปให้ในายบ้านนั่นนายบ้านแล้วก็เขียนจดไปยื่นให้ขึ้นไปหาเมืองหาแขงแล้วก็ให้ส่งไปหารัฐบาลนั่นโช่าน,นั้นมันก็แล้วแล้วพวก้กจะเอางบกินงบไปอย่างกระดก,กระโดดทหนะคือเอางบมหาศาลนี่มาให้อย่างแถมพอนี่ยังบอกว่าจะดรมดดมเทิอนอีกนะบ,บ่ไอพว่ป่านนั่นออเข้าวมาประเทศเราลดพ้นไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเขาแน่พวกเกนะ เห็นอย่างลงไปคิดเห็นสภาพบ้านเมืองตัวเองอยู่บ่นะถ้าเกิดว่าเอางบพวงนั้นมหาศาลพวงนั้นเอามานั่นเอามาไปส่วยทางใด <c oughs> เอามาหันเข้าไปส่วยทางใดถามแน่เป็นอย่างตึงใส้งบประมาณหลายปานั่นแถวบ้านนอกบ้านนาหันนะเบ่เหน็นว่ามันพัฒนาไปใส่ก็ยังยู่มงเก้ายังยู่คือเก้าฝนตกกะอ่าคีดตมเพียงขานะทเทมโปพอเน,นี่ย เด่ฮหุนมากกับคีฟุ่นง่ายก็ฮูดังหงห้ามหงเงียนบ่าได้มีการพัฒนาหงห้ามหงหมอนี่ยังเ่เห็นว่ามีการเปลี่ยน,ปนแปลงอย่างจักจย่งแถมบ่พอคา,าดเครื่องมือกับยาแต่พกแก้วเอาง,งบประมาณลายปั้นนี่นี่เอามาให้ยังเอาไปใส่เรื่องอย่างประเทศลาวนะบวชเจริญเพราะเอางบพวงนี่ไปใส่แบบซุลุยสุลายเพราะเอางบพวกนี้นะกันเองนะ ยุคประเทศลาวนะทุกมือนี่คนะาดลายซิ่งลายย่างกัแม่นนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกแย่งนั้นปัศชนเป็นคนสร้างเองกับมือนะทางลดทางอย่างในปัศชนก็ออกเงินกันเฮ็ดเองนะถ้ารัฐบาลนั้นถ้าได้ได้แถวบ้านนอกบ้านหนพวกที่เขาอ่องมาเฮ็ดทางกเ็เฮ็ดแต่ตัวในตัวเมืองพอเล้วมือเล้วค้าไปนะแล็ งบที่เขาสัมปทานเพื่อนแผ่นดินทั้งมดนะนะทั้งให้เขาสัมปทานที่ดินทั้งให้เขาสัมปทานแห่่าตทั้งให้เขาสัมปทานเอเงินคำนะไปใช้งบพวกนี้นะ่ะเป็นอย่างคือต้องอยากระดมทุนจากชาติอื่นอีกเพื่อเข้ามาพัฒนาประเทศอยู่ลาวซุกมื์เนี่ยนะถ้ามัน มัวแต่ขอให้ซาร์อ่นอยากให้ซารเอื่นระดมทุนซ้อยตลอดนี่บอกว่าเอามาพัฒนาประเทศเอามาพัฒนาประเทศไซด็กน้อยแถวบ้านนอกบ้านานานันฮงเฮียนนี่เป้เพทะลุแทมบพพองเฮียนพวกนั้นเป็นพุ่นพวกเกาหลีพวก,กีิปุ้นนะเมกายูไทยมาซอยมาอันซ้อยเรื่องอุปกรณ์การศึกษาแล้วก็มีคนลาวที่ยุตั้งประเทศอีกที่มาส้อยเรื่องการพัฒนาฮงเฮียน ไซละผลของจากรัฐบาลที่เอาเงินงบพวงนี้งบพวงนี้นะบอกว่าเอามาพัฒนาแล้วก็บอกว่าเอาไปสำรวจสำรวจสิบปีที่แล้วเจ็ดล้านผ่านมาสิบปีนะขึ้นมาสี่แสนเอาไปสำรวจดีๆมันเกินสิบล้านกวัวคนแล้วนะนะ่ะสำรวจประเทศมันต้องใช้งบบานปลายมหาศาลปนั่นยำใดประเทศมันจิพัฒนานะบ่บอกบอก็หูไดบ้าเขาคิดนะดั่ใด งบป,ประมาณมหาศาลที่เอาไปเนี่ยนะเอาไปสำรวจเนี่ยนะผ่านมาสิบปีแล้วยังมัวเลาะขอประเทศนั่นเลาะขอประเทศนี้เพื่อบา้าระดมเทินมาพัฒนาแต่สุดท้ายลราประเทศบ่ได้พัฒนาประเทศกับถอยหลังนักเรียนบ่นไปหงเรียนหงห้ามหงหมอคัดเครื่องมือการแพทย์ยกยาอยู่ในนั่นบ่มีจเจริญคักนะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะต้องให้ประดะด,ะดมทืนสักสิบเทือ่เสาเทือกับบ่มีควันเจริญแล้วเพราะม่านนี่มันดดมทืนมาเป็นสิปีแล้วบอลโบเมตรเพิ่งดดมทืนนะ